ขึ้นเลยฮัชชาแล้วก็ถึงเวลากับเจ้าตัวตำนานตัวนี้นะคะ ที่เก่งแสนเก่งราคาตัวแพงแสนแพงและกว่าจะเปิดกล่องกันได้นะคะ กับเจ้าตัว Hyper Upgrade Titan Speakerman ค่ะ วันเวลาผ่านไปและก็จะมี part ใหม่อัปเดตเข้ามาเจ้าตัวนี้กำลังลดราคาใน Trading Plaza ลดฮวบเลยค่ะทุกคนค่ะ จากเกือบ สามหมื่น กว่า gem นะคะ ตอนนี้เหลือเพียง หมื่นเก้าพัน กว่า gem เองค่ะ ใครโชคดีขยันวิ่งหน่อยอาจจะได้ถึงในราคา หมื่นแปดพัน gem กันเลยทีเดียวนะคะ ในชีวิตจริงก็ไม่แพงแล้วค่ะ ไม่กี่ร้อยแล้วนะคะ ใครอยากได้ก็ไปตามหาตำตำตำกันนะคะ เขาเก่งนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังจะโดนลดค่าตัวเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยผิดแค่เกมกำลังจะอัปเกรดตัวใหม่ๆมาแค่นั้นค่ะทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ foraomor โฟมนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามหน้าใหม่และหน้าเก่ากดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ รักทุกคนค่ะ บุยบุยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์ subscribe ช่อง foraomor โฟไว้นะคะ